โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ Pixelmon Server Ultra กันอีกแล้วนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าใน หนึ่ง วันของผมในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย ผมทำอะไรในแต่ละวันกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาไขข้อสงสัยตรงนั้นกันนะครับ แล้วก็เริ่มไปกับว่า PIXELMON กับการผจญภัยในแต่ละวันของ Perfecttempo part ที่ หนึ่ง ไปดูกันเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าความจริงแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมมีโอกาสได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมค่อนข้างจะมีความขี้เกียจในการสร้างบ้านแล้วก็รวมถึงการตกแต่งอะไรสักอย่างนะครับก็เลยทำให้สภาพบ้านของผมแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเละนะครับจนได้มีโอกาสมาพัฒนาบ้านใหม่นะครับแล้วก็สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาอีกหลังหนึ่งมันมันจะเรียกว่าบ้านมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะมันก็เป็นเหมือนกระต๊อบอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านของผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับหากใครดูอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีอยู่กระจึงหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นฟาร์มใหญ่ๆอยู่ฟาร์มเดียวผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะมาขยายฟาร์มกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง renovate บ้านใหม่ให้มันโอเคขึ้นให้มันดูดีขึ้นนะครับผมก็เลยไปตามหาพวกของที่ผมจะมาใช้นะครับเริ่มจากดินอันนี้ก็จะเป็นบ้านผมนะครับที่ผมเห็นเลยก็จะเริ่มจากการหาดินกันก่อนนะครับก็ไปขุดมาสักพักหนึ่งครับแล้วก็ต้องไปหาของอย่างอื่นอย่างพวกหินแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้มันมีพื้นที่มากพอในการสร้างบ้านนะครับ หากใครสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงขยันขึ้นมานะครับก็ลองสังเกตที่แชทนะครับว่ามันจะมีเขียนคำว่า skill ขุดแร่อยู่ซึ่ง skill นี้เนี่ยมันจะเป็นระบบอย่างหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับหากว่าเราทำการสะสมทักษะไปเรื่อยมันก็จะมี skill ต่างๆให้เรามาใช้นะครับอย่าง skill ขุดแร่เนี่ยหากผมอยู่ในเลเวลสูงๆเนี่ยผมจะสามารถเก็บเลเวลจากการขุดแร่และสามารถทำเงินจากการขุดแร่ได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงขยันหาของแล้วก็ขยันขุดอะไรพวกนี้มากขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าในขณะที่ผมกำลังทำฟาร์มอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ต่อเติมพื้นที่บ้านผมเนี่ยมันก็ได้มีแจ้งเตือนขึ้นมาครับว่ามีบอสพิกาชูนะครับทำการ spawn อยู่นั่นเองทำให้ผมจิตวิญญาณเทรนเนอร์ในตัวผมเนี่ยมันค่อนข้างจะสั่นคลอนนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะผมเลยอยากจะลองไปถามคนในเซิร์ฟนะครับว่าเอ้ยไอ้ที่มันเกิดเนี่ยผมจะไปตีที่ไหนได้นะครับสรุปแล้วเนี่ยมันก็คือระบบทดสอบอย่างหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เรียกได้ว่า Boss Raid นั่นเองซึ่งกำลังจะพัฒนามาอยู่ในอนาคตนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไปช่วยทดลองระบบนะครับก็จะเป็นการสู้กับ raid boss ตัวเบ้อเริ่มนะครับและให้คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยมาช่วยกันสู้นั่นเอง หลังจากที่ผมไปเที่ยวเล่นให้มันหายเบื่อนะครับผมก็กลับมาทำบ้านของผมต่อนะครับก็เริ่มจากการตกแต่งในการเพิ่ม ต้นไม้เพิ่มหญ้าเพิ่มผักอะไรพวกนี้ให้มันดูดีขึ้นนะครับให้มันสมกับเป็นบ้านขึ้นมาหน่อยก็เลยมีโอกาสได้มาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับจนในที่สุดเราก็ทำการตกแต่งบ้านของเราจนเสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่ผมทำการตกแต่งบ้านผมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีว่าข้าวที่บ้านของผมเนี่ยมันโตพอดีครับผมก็เลยทำการเก็บสิครับรออะไรแล้วก็จะเอาไปขายนะครับซึ่งพื้นที่ของผมมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเลยทำให้การเก็บข้าวของผมเนี่ยดำเนินไปได้อย่าง ยาวนานแล้วก็ดุดันแล้วก็โคตรเหนื่อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวกันให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปขายแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นกันต่อนะฮะแน่นอนครับว่ามันก็ต้องปลูกใหม่ด้วยแต่ว่าผมจะยังไม่ปลูกทันทีนะครับเพราะผมขี้เกียจนั่นเองโอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาทำการทำฟาร์มแตงโมไม่ไม่ใช่แตงโมสิเป็นฟาร์มฟักทองกันอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการเงินในการไปซื้อแผ่น ที เอ็ม รวมถึงไอเทมต่างๆในการใช้งานในการเล่นโปเกมอนของผมนะครับก็เลยขยันทำฟาร์มอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันยังคงไม่สามารถออกผลิผลิตผลออกมาได้ในทันทีนะครับก็เลยจะไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นการทำโปเกมอนนั่นเองนะครับ ใช่ครับทุกคนได้ยินเสียงเมาส์คลิกผมไหมครับนั่นคือการขายผักของผมครับที่มันค่อนข้างจะใช้เวลาแต่หลังจากขายเสร็จเนี่ยผมก็มีความฝันครับว่าผมอยากจะได้เครื่องบีบโปเกมอนขึ้นมาสักเครื่องนึงนะครับก็เลยทำให้ผมมีแรงใจทำฟาร์มกันต่อโอเคคราวนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราจะไปทำโปเกมอนกันแล้วฮะ ข่าวที่โคตรจะเศร้าของผมนะครับก็คือผมลืมถ่ายคลิปของผมตอนผมตามบอลครับก็เลยทำให้ต้องข้ามช่วงมาที่ผมจะไปตามจับโปเกเด็กนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันจะมีระบบโปเกเด็กนะครับก็คือการที่เราตามจับ pokemon นะครับเพื่อที่จะเอา pokemon เหล่านั้นเนี่ยมาแลกเป็นรางวัลนะครับหมายถึงว่าหากเราทำการเก็บโปเกเด็กได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เป็นโทเค็นเป็นเงินแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยพื้นที่แรกที่ผมจะไปนะครับตอนแรกผมตั้งเป้าว่าผมจะเก็บในโปเกมอน Gen หนึ่งให้หมดก่อนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างจะยากนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเจอตัวอะไรก็จับให้หมดเลยนะครับก็ผมกับสมญานามของโปเกมอนว่า Catch them all นั่นเองก็คือจับแม่งทุกตัวนั่นเองนะฮะ ดังนั้นเนี่ย biome แรกที่ผมอยากจะไปจับสุดเลยก็คือ biome forest ครับผมก็เลย teleport มาที่ biome forest นะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยสามารถเลือก biome teleport ได้คราวนี้ก็ถึงเวลาใส่นัวอีสปอร์ตแล้วครับก็เลยตามจับโปเกมอนทุกตัวที่ผมเจอนะครับให้มันเป็นลูกสมุนใน พี ซี ของผมนั่นเอง คราวนี้เนี่ยลำพังแค่การตามจับโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยครับมันจะไม่พอต่อการเก็บโปเกมอนครับผมเลยจะเอาโปเกมอนที่ผมจับมานะครับที่ไอ้พวกที่มันเป็นร่างหนึ่งยังสามารถพัฒนาร่างเป็นร่างอื่นๆได้เนี่ยผมจะมันมาเก็บเลเวลครับเพื่อให้พวกมันเนี่ยสามารถวิวัฒนาการร่างกลายเป็นร่างอื่นๆเพื่อเพิ่มเข้าไปในโปเกเด็กของผมเข้าไปอีกนะครับก็เลยทำให้การจับโปเกมอนหนึ่งตัวเนี่ยสามารถต่อยอดให้กลายเป็นโปเกมอนในโปเกเด็กอื่นๆนะครับโดยเป้าหมายแรกของวันนี้ผมเนี่ยคือการตามจับโปเกมอนให้ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโปเกเด็กนั่นเองนะครับเพื่อจะรับรางวัลแรกของมันซึ่งผมก็จะมีเทคนิคของผมครับก็คือการ ใช้ อี พี Share All นะครับแล้วก็ติด Lucky Egg ให้กับโปเกมอนทุกตัวที่ผมอยู่ใน squad นะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งที่พวกมันไม่สามารถวิวัฒนาการได้หรือว่าอยู่ในร่างที่มันสูงสุดของมันแล้วเนี่ยผมจะทำการลบตัวของพวกมันออกจาก พี ซี ของผมครับเพื่อจะได้ไม่เปลืองช่องของผมเนาะแล้วก็เอาตัวอื่นเนี่ยมาทำการเก็บ เลเวลเพื่อพัฒนาร่างของมันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะหมด พี ซี ของผมครับซึ่งผมก็จับมาเยอะนะครับจนเพียงพอต่อการเก็บถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำโปเกเด็กของผมนั่นเองเนาะ หลังจากทำอยู่นานนะครับ ในที่สุดความสำเร็จของผมก็สำเร็จผลออกมาครับ ผมสามารถทำโปเกเด็กจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตอนที่ผมถ่ายคลิปนะครับ มันยังไม่ได้เพิ่มรางวัลมาสำหรับคนที่เก็บโปเกเด็กถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าในตอนนี้ตอนที่ผมอัพคลิปวันนี้ครับ มันเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะ ก็เลยทำให้ผมสามารถรับรางวัลได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ภารกิจของผม หนึ่งวันเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนั่นเองนะฮะ ทำให้เรามีโปเกเด็ก สิบเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยว part หน้าเราจะมาดูกันต่อนะครับว่าเราเนี่ยจะทำอะไรกันต่อในเซิร์ฟเวอร์ PIXELMON-ULTRA นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ หากว่าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ หากว่าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มันสลับกันหรือเปล่า แต่นั่นแหละครับ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ ไว้เจอกัน bye.